บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ใครมี แปด ข้อนี้ครบ ได้เงิน สองพันสี่สิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดครับในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่มี แปด ข้อนี้ครบ ย้ำว่า แปด ข้อครบ คุณจะได้เงิน สองพันสี่สิบห้า บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่า และข้อไหนที่ยังมีไม่ครบ ไปทำให้ครบ เพื่อจะได้เงิน สองพันสี่สิบห้า บาท ในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้อย่างแน่นอนครับโอเคมาเริ่มกันไปทีละข้อเลย เริ่มกันด้วยข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คือรอบล่าสุดที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ โดย ในรอบที่ผ่านมานะครับ คุณได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ แล้วลงทะเบียนเนี่ย หลังจากนั้นมีการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆนะครับ คุณได้ตรวจสอบแล้วคุณสมบัติของคุณเนี่ยผ่านหมดเลย เรียกได้ว่าผ่านเขียวนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยคุณได้ทำการไปยืนยันตัวตน ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกสอย่างเรียบร้อย แล้วก็ผ่าน ก็คือการยืนยันตนผ่านหมายความว่าคุณได้มีรหัสพินเป็นของตัวเองนะ เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณต้องใช้กรอกรหัสพินนะครับ เพื่อจะใช้ ดังนั้นเนี่ย ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบมาผ่าน ยืนยันตนผ่าน ถือว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เรียบร้อย ข้อที่หนึ่งครับ ข้อแรก ถ้าคุณผ่านตรงนี้เนี่ย มันก็จะได้เงินเข้ามาเยอะเลยนะครับ มันจะเป็นเงินซื้อสินค้า เงินค่าเดินทางอะไรต่างๆใช่ไหมครับ จริงมีเงินอื่นๆอีกนะ เดี๋ยวมาพูดกัน โอเค นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ ก็คือ การยืนยันตัวตน หากว่าคุณเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ยืนยันตนมาก่อนนะครับ แล้วว่าคุณยืนยันตัวตน ต้องการที่จะรีบยืนยันตนเลยหลังจาก อาจจะดูคลิปนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วยังทันนะ เวลาที่ยืนยันตนเนี่ย สำหรับการที่คุณจะได้เงินในเดือนกันยายนได้ใช้เนี่ย ก็คือคุณต้องยืนยันตัวตนในระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาครับ อันนี้เนี่ยคือกรอบเวลา นะครับ จะเป็นแบบนี้สำหรับรอบนี้ ถ้าคุณยืนยันตนในช่วง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ย คุณจะได้ใช้เงินครั้งแรกในเดือนกันยายน นะ โอเค คือได้ใช้เงินบัตรสวัสดิการนะครับ แต่ส่วนใหญ่หลายคนก็ยืนยันตนไปแล้ว แต่นี้บอกสำหรับบางคนอาจจะมีพลาดที่ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ก็ รีบทำเลย จากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็ได้ จะเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มที่ยืนยันตนคือกลุ่มคนใหม่ กับกลุ่มคนเดิมคือเคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนใน ของตรงนี้เนี่ย ของบัตรสวัสดิการเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะครับ นี่คือข้อสอง ข้อที่สามครับ คือคุณต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้า ฟรีนะครับ หลายๆคนได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยรู้ว่ามันมีสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ให้ค่าไฟฟรีด้วย ซึ่งตรงนี้ให้สูงสุดนะครับ ในส่วนของค่าไฟเนี่ยบอกเลยว่า เยอะนะครับ ก็คือ สามร้อยสิบห้า บาท สามร้อยสิบห้า บาทเนี่ยอาจจะดูแบบนะ คือมันก็คือคุณไม่ต้องจ่ายอ่ะ ไม่ต้องจ่ายก็ประหยัดไปนะครับ ในกรณีว่าคุณต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทด้วย นี่คือข้อสาม ข้อที่สี่ครับ ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีและสำเร็จ สำหรับค่าไฟค่าน้ำเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ลงทะเบียนนะ วิธีการลงทะเบียน ผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้ เดี๋ยวไปดูทีเดียวเลยนะครับ ฟังให้จบให้เข้าใจก่อน นะ ท้ายวิดีโอผมจะมีคลิปแนะนำต่อนะครับ โอเค ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีและสำเร็จเนี่ย ก็จะได้เหมือนกัน ตรงนี้ได้หนึ่งร้อยบาท สำหรับคนลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีแล้วนะครับ นี่คือข้อสี่ ข้อที่ห้าครับ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ พร้อมใช้เงิน ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ บัตรประชาชนคุณเนี่ยเป็นรุ่นเก่า ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นต้องไปทำให้เป็นรุ่นใหม่ หรือบัตรประชาชนหายหรือหมดอายุเนี่ย ให้ไปทำใหม่อีกครั้งหนึ่งและยืนยันตนใหม่อีกครั้ง เพื่อจะกลับมาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ นี่คือข้อที่ห้า ข้อที่หกครับ คุณต้องจำรหัสพินให้ได้ การจำรหัสพินได้จะมีผลโดยตรงเลยต่อการที่คุณจะอนุมัติใช้เงินนะครับ คือพอรัฐเขาจะอนุมัติใช้เงินเนี่ย หรือคุณเนี่ยจะอนุมัติใช้เงินนะครับ รัฐเขาก็จะดูนะครับว่า พินที่คุณใส่มันถูกต้องหรือเปล่าที่คุณตั้งเอง ถ้ามันถูกต้องเขาก็รู้ละเนี่ยคุณมาเป็นคนมาใช้นะครับ ก็จะต้องจำรหัสพินให้ได้เพื่ออนุมัติใช้เงินครับ ข้อหก แล้วก็ข้อเจ็ดครับ ถ้าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มของผู้พิการจะได้ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด อันนี้ได้เป็นเงินสดเลย โอนเข้าบัญชี สองร้อย บาท ในบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับ นี่คือข้อที่เจ็ด และไม่พอครับ มีอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่แปด คือเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด จะได้เงินสด สามร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับ วันใดวันหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ย การจะได้เงินตรงนี้ได้ มันต้องผ่านเงื่อนไข ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับ ว่ามันจะต้องผ่านอะไรบ้าง ต้องยืนยันตนภายในวันไหน ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันไหน ผมได้ทำเอาไว้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณไปดูคลิปนั้นนะครับ ไอ้ทีนี้เนี่ยให้คุณเข้าใจก่อนว่าในครั้งนี้เนี่ย จะได้เงินวันใดวันหนึ่งนะครับ เช่นคุณได้เงิน สิบเอ็ด แล้ว สิบสอง สิบสาม ก็จะไม่ได้ คุณไม่ได้เงิน สิบเอ็ด คุณอาจจะได้เงิน สิบสอง สิบสาม ก็จะไม่ได้ คุณไม่ได้เงิน สิบเอ็ด คุณไม่ได้เงิน สิบสอง วันที่ สิบสาม คุณอาจจะได้ คุณจะได้เงินวันใดวันหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด ก็ได้ สิบสอง กันยายน หกเจ็ด หรือไม่ก็ได้ สิบสาม กันยายน หกเจ็ด และจะได้เงิน สามร้อย บาท เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะ เพราะว่ามีการอนุมัติจ่ายเงินตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรอบการจ่ายในครั้งนี้เนี่ยจ่ายมาแล้ว หกร้อย นะ นี่ สามร้อย เป็น เก้าร้อย ทั้งหมดจ่าย เก้าร้อย อะครับ อันนี้ก็คือเป็นรอบที่มีการอนุมัติ ในตรงกันยาตรงนี้ด้วยนะครับโอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือแปดข้อครับคุณได้ครบจะได้เงินสูงถึง สองพันสี่สิบห้า บาทนะครับแต่ต้องต้องเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดเนี่ย มันมีวิธีใช้แตกต่างกันนะครับ สองพันสี่สิบห้า เนี่ยบางเงินก็ได้เป็นสิทธิ์ของค่าน้ำค่าไฟบางเงินก็ได้เป็นเงินสดบางเงินก็ได้เป็นสิทธิ์ที่ใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้ต้องระวังด้วยการใช้เงินบางอันเขาห้ามใช้ ห้ามกดเงินสดก็อย่าไปกดเงินสดนะครับเพราะมันการใช้เงินผิดประเภทนะระวังให้ดีโอเคมาสรุปเงินที่ได้กันในเดือนกันยายนสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ วันที่หนึ่งครับคุณจะได้สามร้อยบาทเป็นเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าสามร้อย แล้วก็จะมีก๊าซหุงต้มครับแปดสิบบาทต่อ สามเดือนครับกรกฎาคมสิงหากันยายังคงเป็นแปดสิบบาทตรงนี้อยู่นะหากคุณยังไม่ใช้ก็ยังเหลือแต่ถ้าเกิดใช้ไปแล้วก็จะถูกตัดไปแล้วหมดไปแล้วก็ต้องรอรอบต่อไปครับ แล้วก็เป็นวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ได้อยู่แล้ว นะครับก็เคได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเลย ก็จะใช้ กับรถบขส อสมก เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส รถไฟอะไรต่างๆได้หมดครับโอเคตามนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่าไฟเนี่ยใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าใช้ไฟฟรีไปเลย ใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทใช้น้ำฟรีใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับไล่ลดหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ก็จะได้ รวมกันเนี่ยค่าน้ำค่าไฟสูงสุดสี่ร้อยสิบห้าบาทโอเคนะครับให้อยู่กับการใช้น้ำใช้ไฟของคุณตรงนี้จะได้สิทธิ์เป็น ใช้น้ำใช้ไฟฟรีโดยไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟถ้าคุณใช้ไม่เกินเกณฑ์ แล้วก็ทุกวันที่ยี่สิบครับก็จะได้เงินเบี้ยความพิการสองร้อยบาทครับโอนบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน นะ ก็หรือว่าโอนบัญชีที่คุณที่กลุ่มผู้พิการได้เงินรับเบี้ยความพิการนะครับแปดร้อยบาทบัญชีนั้นก็เหมือนกัน อันนี้คือวันที่ยี่สิบ แล้วก็อย่างที่ผมบอกมันจะมีอีกวันนึงก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่ ข้อข้อแปดเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนนะวันใดวันหนึ่งคุณจะได้สามร้อยบาท ไม่วันที่สิบเอ็ด สามร้อย ก็วันที่สิบสอง สามร้อยวันใดวันหนึ่งนะหรือไม่ก็วันที่สิบสาม สามร้อย สามร้อยตรงนี้โอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันใดวันหนึ่งนะครับแล้วบางคนต้องบอกให้เข้าใจนะอันนี้คือสูงสุดที่ได้สามร้อยบางคนจะได้สองร้อยบางคนจะได้หนึ่งร้อยขึ้นอยู่กับอายุตรงส่วนนั้นด้วยอ่ะก็รอดูนะครับโอเค ก็จะเป็นไปตามนี้ครับสรุปยอดเงินทั้งหมดที่คุณได้รับครับ นะไล่เป็นวันเลยนะ อันนี้คือของกันยายน สามร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยหนึ่งกันยาครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย อันนี้เนี่ยผมประมาณการนะครับเป็นช่วงที่ค่าน้ำค่าไฟออก นะประมาณช่วงเนี้ยบางคนก็ออกสิบเจ็ด สิบแปดหรือสิบเก้านะก็สามร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็สองร้อยเนี่ยคือวันที่ยี่สิบ เพราะว่าเนื่องด้วยวันที่ยี่สิบเนี่ยคือบางวันเนี่ยบางเดือนก็อาจจะไม่ได้วันที่ยี่สิบนะครับแต่ว่า ในเดือนกันยาได้ยี่สิบเพราะยี่สิบตรงกับวันศุกร์ นะโอเค แล้วก็อันนี้ก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับวันใดวันหนึ่งนะ หากคุณได้สิบเอ็ดแล้วสิบสอง สิบสามไม่ได้ได้สิบสอง สิบเอ็ด สิบสามก็ไม่ได้ว่าได้สิบสาม สิบเอ็ด สิบสองก็ไม่ได้นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยยอดนะครับเมื่อคุณเอามา บวกกันทั้งหมด ก็จะเป็น สองพันสี่สิบห้า บาท นะครับโอเค นี่คือเงินที่คุณได้ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณมีครบทั้งแปดข้อในคลิปนี้ครับก็จะได้ไป สองพันสี่สิบห้า บาทตรงนี้ตามนี้เลย นะในส่วนของถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟก็รีบไปจัดการลงทะเบียนให้เสร็จหลังวิดีโอนี้นะครับและในส่วนของ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยาเนี่ยคุณไม่แน่ใจว่าคุณได้หรือเปล่า ให้รีบไปทำตามคลิปเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้ นะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่ในกลุ่มที่มันจะมีกลุ่มที่โดนยกเลิกบัตรในเดือนกันยาด้วยคุณต้องไปดูคลิปนั้นด้วยเพราะว่าไม่งั้นคุณอาจจะโดนยกเลิกบัตรโดยไม่ได้ตั้งตัวก็ได้หลังวิดีโอนี้ไปดูครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม